รวมใจร่วมสามัคคี มาร่วมพิธีงานทอดกฐิน พี่น้องหญิงชายได้ยิน พี่น้องหญิงชายได้ยินเสียงโห่กฐิน ถือเป็นตำนานดีใจ
สร้างบุญเสริมบารมี กฐินสามัคคีหนึ่งปีมีครั้งเดียวณวัดกระทุ่มรายสุวินทวงศ์หกสิบเอ็ดเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทอดกฐินสามัคคีดังมีกำหนดการดังนี้เวลา เก้านาฬิกาตั้งขบวนแห่กฐินหน้าปากซอยสุวินทวงศ์หกสิบเอ็ดเวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีถวายผ้ากฐินเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาออกโรงทานและชมดนตรีนิสิตนักศึกษารัตนศิลปากร อย่าลืมไปวัดกระทุ่มรายจากร้ายจะกลายเป็นดีหนึ่งปีมีครั้งเดียวขอเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาสามารถร่วมทำบุญผ่านทางออนไลน์ได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี หนึ่ง เก้า สาม สอง แปด เก้า ห้า สี่ สาม แปด ชื่อบัญชีวัดกระทุ่มรายติดต่อเป็นเจ้าภาพกองกฐินออกร้านโรงทานที่พระครูพิพิธธรรมวาทีเจ้าอาวาสโทร ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง หก แปด สี่ เก้า เจ็ด ได้ทุกวัน อานิสงส์ของการร่วมทำบุญทอดกฐินทำให้เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์สินมากและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่ายทำให้เป็นผู้มีจิตใจแช่มชื่นบริสุทธิ์และผ่องใสอยู่เสมอทำให้เป็นผู้มีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิและเข้าถึงธรรมะได้โดยง่ายได้ชื่อว่าเป็นผู้สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ทำให้เป็นคนรูปงามผิวพรรณงามเป็นที่รักของคนทั่วไปทำให้เป็นผู้มีชื่อเสียงเกียรติคุณน่ายกย่องสรรเสริญเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาน่าเคารพนับถือวัดกระทุ่มรายจึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมทำบุญในวันและเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ทุกท่านที่ร่วมทำบุญกับวัดกระทุ่มรายในครั้งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งใดขอได้สำเร็จสมดังหวังทุกประการทุกทุกท่านเทินขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ามาณโอกาสนี้เจริญพร
ได้ร่วมทำบุญ บุญใหญ่เกื้อหนุนคำจุนลูกหลานดีใจได้มาร่วมงานดีใจได้มาร่วมงานมาสร้างตำนานวัดบ้านเราให้เกรียงไกล ทอดกฐินมีมานานม คนไทยนิยม